ช่วงนี้ดวงการงานและการเงินของบางราศีโดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ก้าวหน้า ธุรกิจที่ขายดิบขายดี หรือมีรายได้เข้ามาแบบไม่ขาดมือ จนสามารถใช้จ่ายได้แบบสบายๆ ถึงขั้นเป็นสายเปย์กันเลยทีเดียว มาดูกันว่าราศีไหนจะโชคดีด้านการงานและการเงินในช่วงนี้ และมีโอกาสเปย์ตัวเองหรือคนรอบข้างแบบจัดเต็ม ราศีที่งานก้าวหน้าค้าขายดีสายเปย์ประจำช่วงนี้ หนึ่ง ราศีเมษ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สิบเก้า เมษายน งานของชาวราศีเมษกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายออนไลน์ จะมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย รายรับดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ทำให้คุณสามารถใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ มีเกณฑ์ซื้อของขวัญให้ตัวเองหรือเปย์คนรอบข้าง สอง ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ดวงงานของชาวราศีสิงห์มีโอกาสขยายตัวแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัว หากคุณทำงานเกี่ยวกับการเจรจา การขายหรือการตลาด จะได้รับผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ และมีแนวโน้มใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเองและคนใกล้ตัว สาม ราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ช่วงนี้ราศีธนูมีโชคด้านการค้าและการเงิน โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การนำเข้าส่งออก หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะมีรายได้เข้ามามากขึ้น มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษหรือโบนัส ทำให้คุณมีอารมณ์อยากเปย์ให้กับคนที่รัก สรุป ชาวราศีเมษสิงห์และธนูเป็นราศีที่งานก้าวหน้าค้าขายดี และมีเกณฑ์เป็นสายเปย์ในช่วงนี้ ใครที่อยู่ในสามราศีนี้ เตรียมตัวรับทรัพย์และแบ่งปันความสุขให้คนรอบข้างได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดดวงดีๆ และเคล็ดลับเสริมโชคในครั้งต่อไป